ตำรวจเกาหลีใต้ได้ตัดสินใจอายัดทรัพย์ของ Luna Foundation Guard แล้ว ความวุ่นวายในการฟื้นฟูอาณาจักรของ Terra Luna ดูเหมือนจะยากขึ้นทุกที เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่าช่องของเราขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่าน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้เพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์การลงทุน และชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงในการลงทุนสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ เพราะความคิดเห็นของทุกคนมีความหมายสำหรับช่องของเราหลังจากการล่มสลายของเหรียญลูน่านั้นล่าสุดตำรวจเกาหลีใต้กำลังดำเนินมาตรการเพื่ออายัดทรัพย์สินของ Luna Foundation Guard แอล เอฟ จี ซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหอกหลักในการสนับสนุนเหรียญลูน่าและดูเหมือนว่าจะมีปัญหาไม่สิ้นสุดเมื่อสำนักงานข่าวของเกาหลีได้ออกเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษีและการโต้เถียงเรื่องค่าปรับหนึ่งร้อยล้านวอน ล่าสุดได้มีการสั่งอายัดสินทรัพย์ของ แอล เอฟ จี จากทางเกาหลีใต้แล้ว Luna Foundation Guard กำลังประสบกับปัญหาอย่างหนักหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่หนึ่งของหน่วยงานตำรวจนครบาลกรุงโซลได้ขอให้เว็บเทรดคริปโตทั้งหมดห้าม Luna Foundation Guard ถอนเงินเหรียญออกจากกระดานเทรดซื้อขายในประเทศการตัดสินใจของตำรวจในการอายัดเงินนั้นเป็นไปตามเบาะแสที่ได้มีการยักยอกเงินเข้าในกระเป๋าของ Luna Foundation ตามรายละเอียดโดยสำนักข่าวของ Naver อย่างไรก็ตามขอบเขตของเงินทุนที่จะถูกระงับนั้นยังไม่ชัดเจนและการสั่งระงับของทางเว็บกระดานเทรดนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คำสั่งตามกฎหมายนั่นหมายความว่าทางเว็บเทรดสามารถตัดสินใจเลือกที่จะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้ นอกจากนี้นักลงทุนที่สูญเสียเงินลงทุนของพวกเขาได้ยื่นร้องเรียนว่ามีการฉ้อโกงกันเกิดขึ้นโดยผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออ้างว่า do kwon ผู้ก่อตั้งเทอร่าล้มเหลวในการแจ้งพวกเขาเกี่ยวกับอันตรายของลูน่า เกาหลีใต้ได้เพิ่งประกาศว่าจะส่งทีมอาชญากรรมพิเศษเพื่อตรวจสอบการล่มสลายของระบบนิเวศเทอร่าตามข่าวที่ตีพิมพ์โดยสำนักข่าว เอส บี เอส ของเกาหลีใต้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมดองฮูกำลังเจรจาเพื่อตรวจสอบความหายนะของเทอร่าก่อนหน้าที่ do kwon จะถูกปรับเงินกว่า หนึ่งแสนล้านวอน เจ็ดสิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ข้อหาไม่จ่ายภาษีนิติบุคคลตามแหล่งข่าวเดียวกันของเนเวอร์มีข่าวลือว่า do kwon กำลังพิจารณาที่จะยกเลิกกิจการของบริษัทและย้ายไปสิงคโปร์เนื่องจากไม่พอใจในนโยบายภาษีของประเทศ